สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่ผมนะ Force Spectre วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม ABA ครับ ตกใจละสิไอห่าไม่ใช่เกมโซเชียล arena แต่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน Roblox อีกแล้ว <laughs> ใช่แล้วครับ ผมไม่มีอะไรทำวันนี้เนี่ย ผมมาคนเดียวครับ ผมจะมาหนึ่งวีหนึ่งกันใน rank พอดีว่าไอคอนเทนต์เนี่ยผมเห็นว่าฝรั่งเขาทำเยอะ จริง เห็นฝรั่งทำเยอะมากก็เลยอยากทำบ้าง ใช่ก็แค่มาหนึ่งวีหนึ่งมา work วักอะไรมันเนี่ยให้เห็น gameplay ตัวมาโชว์ step skill ซึ่งตัวในวันนี้ที่ผมจะมาเล่นเนี่ย คือซันจิ พี ที เอส ครับ ตบมือ ตัวอุ้ยเปิดมาเจอคู่เลยว่ะไอสัตว์ไอ้เหี้ยโคตรตึง ตัวนี้แต่เป็นตัวที่ผมคิดว่าแม่งราคาถูกแล้วแม่งเล่นสนุก combo shot ก็ง่าย แถม ไม่ต้องมีอะไรเยอะครับ ตัวแม่งโกงด้วยเล่นสนุกอะไรพวกนี้เพราะงั้นเลยมันน่าสนใจมากๆครับท่านผู้ชม เนี่ยผมจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเลย จะมาโชว์กากให้ดู จะมาโดนย้ำให้ดู ใน อี พี แรกที่ผมมาคนเดียวเนี่ย กูไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะว่าตื่นเต้นมากประหม่ามาก เจอใครก็ไม่รู้ ถามว่าแบน แบนใคร ผมค่อนข้างเป็นคนที่ เกลียด ไม่ไกล เฮ้ย แต่ถามว่าอยากเจอไหมโคตรอยากเจอนะ แบนริเบเลียนดีกว่า นี่ power เลยไอสัตว์ เย้ โอ้โห คู่แรกของเรานะครับ วันนี้เจอกับบรู บรู บรูไร ตื่นเต้นเว้ยไอ้เชี่ย อี พี แรกที่ได้มาอัดเกม เอ บี เอ นะครับ แล้วมาคนเดียวนะ กูไม่รู้จะพูดเชี่ยอะไรแล้วแหละ มาไอสัตว์ตัวละครที่ผมจะเลือกคือทันซันจิ พี ที เอส นะครับ เป็น ตัวที่โกงมากเลยนะครับท่านผู้ชม ตัวมันเล่นสนุกมาก อยากที่จะแสดงศักยภาพของตัวมันให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาโดนยำกัน มาไหนดูดิคู่แรกจะเจออะไร คู่แรกจะเจอ เจอใคร เดี๋ยวปิดเพลงยัง โอเคปิดแล้ว มา คู่แรกครับเจอก่อนอีอุ้ยเหี้ยอิทาจิไอสัตว์โตโกงซะด้วยมึง ชิบหายละเอาละครับท่านผู้ชมค่อยๆนะครับค่อยๆเขาจะเปิดด้วย skill ลูกไฟหรือเปล่าโอ้ยเหี้ยจะรีเคนก่อนเลยเหรอลูกไฟนะครับโอ้โหชิบหายเซิร์ฟ lag มาก ไม่ได้เซิร์ฟหรือว่าเน็ตผมได้แหละเอ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิใจเย็นโอ้ เดี๋ยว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 เปิดมากูจะโดนยำไม่ได้โอเคโอเคท่านผู้ชมใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆตอนนี้ผมเน็ตกากมากด้วยครับ โอ้ shit ทำไมเน็ตโอ้โห ping เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ping สี่ร้อยนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้เดี๋ยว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 นายใจเย็นก่อนเพื่อนโอ้โหไม่คิดจะให้โอ้ โอ้ shit โอ้โอ้ท่านผู้ชมผมต้องใจเย็นๆมากๆเพราะตอนนี้โคตรค้างเลย ถามว่าตัวมันโกงยังไงเดี๋ยวละโกงประมาณนี้แหละครับแป๊บๆก็คือหลอดแล้วจังหวะนี้โอ้โหผม combo อะไรไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ผม lag มากโอ้ย อืมอืมอืมโอ้ โอเคผู้ชมผมต้องตั้งสติแล้วเพราะตอนนี้เน็ตผมโคตรกากเลยนะครับท่านผู้ชมอืม เที่ย โอเคโถได้ขนาดเน็ตกากตัวมันจะได้ขนาดนี้นะครับอืม เขาจะด่าผม runner ไหมเนี่ยเพราะตอนนี้ผมเน็ตกากมากนะครับท่านผู้ชมผมไม่สามารถทำอะไรได้โอ้ย เพื่อนใจเย็น โคตรกากเลยตอนเนี้ย โอ้ผมผมเตะปกติอะไรไม่โอ้ ว้าว โอ้ ท่านผู้ชมครับผมเน็ตกากมาก ผมอ้อ อ้อ เดี๋ยว โอเคปิงปิงเท่าไหร่ปิงเท่าไหร่ ปิงหกร้อยกว่าเย็ดเค ไอ้โหผมไม่เห็นอะไรเลยนะครับท่านผู้ชม จี้สัสสถานลูกไฟ รู้น่ะเชี่ย ไอ้แย่แล้ว โอ้โหเกือบป้องกันไม่ทัน เตะสวนไปด้วยนี้นะครับเตะก่อนหนึ่งทีจากนั้นก็ <laughs> โอ้ ไอ้เหี้ยสู้ชีวิตโคตรเลยโคตรสู้ชีวิต สู้ชีวิตมากท่านผู้ชมตอนนี้โคตรสู้ชีวิตเลยเด็ดผมเนี่ย โอ้ กูมองไม่เห็น โอ้ไอ้อีพีแรกก็รันโดนเลย ท่านผู้ชมผมขอโทษถ้าเกิดคุณภาพคลิปมันออกมาแย่เดี๋ยวผมจะอัด อี พี สองมาแก้ตัวโอ้ ท่านผู้ชมให้โอกาสผมด้วยตอนนี้ผม ping ping สูงมากแล้วผมไม่กล้าเล่นเลยตอนนี้ไม่กล้าเข้าไปเล่นเลยผมจะ step อะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชม แย่แล้ว โอ้ ทุกวันนี้มา entertain แล้วกันโอ้ย เอ้ยเปิดล่างโอ้โหเลือดเต็มผมไม่ขายครับผมไม่ sell อืมอืมอืมเชี่ย ผมบอกเลยซันจิถ้าเกิดว่าเปิดเปิด ulti นะผมเตะเขาทีครึ่งหลอดเลย เอ้าไม่โดน <laughs> โอ้ย ท่านผู้ชมผมมองไม่ <laughs> โอ้ยเริ่มไฟค้างแล้ว โอ้ยท่านผู้ชมผมโคตรกากเลยเด็กโคตรกากเลย แต่ผมขอโทษท่านผู้ชม ผมขอโทษ อืมโอ้ยอย่างน้อยก็เตะสวนได้โอ้ย เฮ้ยถ้าจังหวะนี้กด Specter โอ้ยผมทำอะไรลงไป เฮ้ยกด table party จากนั้นก็ Specter ครับมันตายแน่นอนโอเคโอ้ผม ไอ้เหี้ยเอ้าทำไมยังเกิดได้อยู่ เอ้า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 ว้าวแล้วเอ้าโอ้ยนี่ปีแรกเออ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 โอ้ยเหี้ยเสียงดังขนาดนี้ข้างบ้านด่ากูไหมเนี่ยอืมโอ้โห เอออิทาจิครับผมขอโทษนะครับผมเล่นได้เหี้ยมากเลย นี่เขาแปลงร่างเลยนะครับเขาไม่เซลโอ้ยเชี่ยเขาจะเผาผมโอ้ เอ้ยโอ้ผม โอ้ โอ้ยเดี๋ยวมาก่อนด้วย เดี๋ยวผมกาก โอ้ โอ้ โอ้ช่วยกูทีกูกูแหลกไอ้เหี้ยช่วย เฮ้ยโอ้โหทำไมมันอมตะนานจังวะ เอาเอา กด skill สามเออนั่นแหละโอ้โหโคตรสู้ชีวิต อี พี แรกโคตรสู้ชีวิตเลยโอเคครับท่านผู้ชมนี่ขนาดผมเล่นตัวโกงนะเนี่ยกูยังดักขัดโดนเล่นขนาดนี้ โอ้ขอเตะขอเตะสักทีเถอะเพื่อนกูจะ โอ้กูรันโทษชิบหายเลยเพื่อน ขอสู้ชีวิตหน่อยเพื่อนเพื่อนเด็กกูสู้ชีวิตมากโคตรสู้ชีวิตเลยเพื่อน <laughs> โคตรแหลก เด็กโคตรแหลกเลย ผมตามเขาไม่ทันนะครับท่านผู้ชมเขาอยู่ในโหมด ใจเย็นใจเย็นก่อนเอ้ยไม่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 กระทันเฮ้ยรถไฟหลบก่อน ผมไม่รู้มันจะโดน <laughs> ไอ้โคตรโคตรสู้ชีวิตเลย อันนี้ไม่ได้เซิร์ฟปีกันนะผมได้ผมโคตรกากเลยตอนเนี้ย เออโอ้ จี จี เพื่อน อี พี แรกโอ้ จี จี เดี๋ยวผมกลับมาใหม่เขาออกเซิร์ฟหนีไปเลยไอ้เหี้ยสู้คนเด็ดกากไอ้เหี้ย โอ้ยแต่ ping ผมน่าสู้มากเลยท่านผู้ชมไอ้เหี้ยอัดไปอันเดียวกับ อี พี หนึ่งดีไหมเนี่ย เดี๋ยวบอกก่อนเอ่อ มา ปิง อ่า อ่า โอ้ โหปิง เฮ้ยแต่มึงขายเหรอมึงขี้ขายอืมนี่เหี้ยถึงกูปิงกูก็สู้มึงได้อะเอา เฮ้ยเหี้ย โอ้ โอ้โอ้สู้ชีวิต เนอะ อ้าว อ้าว เออโอ้ shit โคตรแหลกเลยท่านผู้ชม โอ้โห ปิงพันกว่าเย็ดเก้กูจะสู้ยังไงกูบล็อกก่อนละอ่าฮะไม่ได้แดกกูอีฮา อีอ่ะ อืมเอาไม่บล็อกแตกเหรอ โอ้ โอ้ โอ้โหโคตรสแปมเลยตอนนี้ไอ้โหสู้ไม่ได้โอ้ชิตโอ้เพื่อน นายเคลื่อนไหวด้วยความเร็วแสงรวดเร็วมากเลย เมื่อกี้กูต่อยโดนไม่ใช่เหรอวะจอกูมันเห็นแบบนั้นจอไม่โกหกอืม จอกูไม่เคยโกหกเอ้า ใช่มันกำลังโกหกมันกำลังหักหลังกูอยู่เพื่อนเหนย โปรดเมตตาคนเด็ดไม่ดีคนดีด้วยอ้าว ท่านผู้ชมเด็กกู โอ้ สู้ชีวิต โคตรสู้ชีวิต สู้ชีวิต เพื่อนกูเด็ดกาก มาก ขอ spam skill นะครับท่านผู้ชม โคตร โคตรจับ โคตรแย่เลยยังคุณ spam skill โอ้ โอเคเลือดลมสูบฉีดช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่สูสี เอ้ยโดนเหรอโดนโดนใช่ไหมโอ้ เพื่อนไม่ได้โกรธกันใช่ไหม เน็ต กาก เฮ้ยผมผมจะไม่ยอมเสียฟรีครับท่านผู้ชม โอ้โหหมุนหมุนนานเกินบางทีอะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเปิดโยรี่เทนใครอีกตอนหนึ่งผมแน่เลย เชี่ยผมแย่แล้วผมเสียสเปกเตอร์ มันจะเปิดโยรี่เทนใครโอ้เชี่ยมันฆ่าผมอีกตาหนึ่งแน่เลยแย่แล้วอ้าวทุบโอ้ เน็ตกากาก เอ้ยอันนี้อาจจะโทษเน็ตไม่ได้นะผมอาจจะกากเองก็ได้เอาแล้วไม่เกิด เอ้าแล้วมันผมไปอยู่ตรงนั้นน่ะเอ้า เอ้า ไอ้เพื่อนไว้ชีวิต สเปร์สเปร์ไร อ้า จีจี อ้าวกูค่อยเล่นพรุ่งนี้ก็ได้เอาไม่ออกเซิร์ฟนี้เหรอหรือตัวไม่โหลดวะไอ้เชี่ยเด็ดกาก อะไรเนี่ย เอว มาอยู่ในช่วงท้ายคลิปนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับ อี พี นี้ โคตรสู้ชีวิตเลยใช่ไหมอ่าตอนช่วงนี้เนี่ยเนี่ยผมกาก ผมไม่รู้นะว่าเป็นอะไร เพราะว่ามันเพิ่งเป็นวันนี้เหมือนกัน ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะครับ อยากจะอัดก็มาอัดเนาะ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าดูแล้วมันไม่ entertain ยังไง ดูแล้วหงุดหงิดอะไรยังไง ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมแก้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเน็ตอะเนาะ สำหรับใครนะครับที่สนุกกับ อี พี นี้ผมก็ดีใจนะครับ ขอให้สนุกเหมือนเดิมนะครับ